สวัสดีครับผมป๋อมนะครับคลิปนี้ก็ ง่ายๆนะครับสำหรับ ผู้ชมทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ ที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่า ช่วงนี้ iPhone 13 ลดนะครับก็คือ 12 12 เนาะ ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อสีขาวหรือสีดำดีนะครับ ผมซื้อ iPhone 13 นะครับให้ลูกชายกับลูกสาวนะครับก็เลยมาทำคลิปตอนแรกเนี่ยทั้งสองคนก็ คนพี่อยากได้สีขาวนะครับคนน้อง อยากได้สีขาวนะครับแต่เผอิญช่วงที่กดซื้อนะครับสีขาวมันหมดแล้วก็แพงกว่านะครับ ก็เลยได้สีขาวกับสีดำมาเลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันว่า ช่วงลดราคา 12 12 ที่ผ่านมานะครับหรือหลายๆท่านจะซื้อให้ลูกให้หลานหรือว่าใช้เองนะครับ แล้วตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาสีขาวหรือสีดำนะครับ ผมก็มาถ่ายคลิปให้ดูกันว่า จากกล้องจริงๆนะไม่ได้ปรับแสงไม่ได้ตัดต่อไม่อะไรเนี่ยมัน เป็นยังไงนะครับ นะครับเดี๋ยวให้ดูนี้ก่อนเนาะ โอเคนะครับ สำหรับใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับที่จะซื้อเพราะช่วงนี้มันจะมีแต่สีขาวแล้วก็สีดำสีขาวจะหมดเร็วกว่าสีดำจะหมดช้ากว่า สีขาวจะแพงกว่านิดนึงนะครับสีดำจะถูกกว่านิดนึงนะครับอ่ะผมให้ดูเนาะ ไม่ดราม่าเรื่องเล็บดำนะครับผม ทำสวนนะครับไม่ใช่รีวิวโทรศัพท์นะอ่ะให้ดูสีขาวนะครับ ขอบมันก็เหมือนกันนะ ดูได้เลยนะครับ สีขาว ส่วนนี้ก็สีดำนะครับ ดูขอบนะครับ เห็นไหมครับ คือพอ สีขาวมานะครับก็ลูกสาวของลูกสาวนะ ลูกสาวก็โอเคพอไปเห็นสีดำของน้องก็ปรากฏว่าลูกสาวก็ชอบสีดำนะครับแต่ผมบอกแล้วว่าอย่าซื้อให้มันเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเวลาหยิบจะสลับกันนะครับเคสก็ นะครับเคสก็พยายาม ซื้อให้เขาไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเวลามันชาร์จไว้ใกล้ๆกันมันจะหยิบผิดกันไปอีกนะครับขนาดเสื้อกางเกงนะครับบางทีฮะโรงเรียนเดียวกันนะครับ ชุดวอร์มเหมือนกันกางเกงอ่ะใส่ไซส์เดียวกันก็ยังบางทีหยิบผิดหยิบถูกไปมั่งนะครับ คือถ้าใครตื่นก่อนก็หยิบผิดนะ ดูนะครับข้างด้านหน้าก็ไม่มีอะไรก็เหมือนกันนะครับ นะครับ ใครคิดว่า สีขาวสวยกว่าสีดำนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนใครที่มองว่าสีดำสวยกว่าสีขาวก็เหมือนกันนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับ ไอคนที่อยากได้สีขาว ก็ไปชอบสีดำไอคนที่อยากได้สีดำก็ไปชอบสีขาวนะครับผมก็เลยมาทำคลิปสนุกๆให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็ชอบสีขาวบางคนก็ชอบสีดำนะครับ แต่พอใส่เคสจริงๆก็ใช้คำว่าแทบจะมองไม่เห็นนะครับด้านหลังยกเว้นเป็นเคสใสเคสใสจริงๆนะครับ แต่โดยส่วนตัวก็เนี่ยครับ สีอื่นมันไม่มีนะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ให้กับเพื่อนๆนะครับที่ กำลังจะซื้อ นะครับหรือว่า รอ flash sale รอโปรโมชั่นรอบต่อไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างมั่นใจแหละว่าถ้าเป็นช็อปจากร้านค้าเป็นทางการนะครับทั้งแอปส้มแล้วก็แอปฟ้า ก็จะมีแต่สีขาวกับสีดำสีอื่นนี้ไม่มีแล้วนะครับขนาดผมไปดูในช็อปในห้างนะครับก็จะมีแต่สีขาวแล้วก็สีดำนะครับในห้าง ก็ยัง 18,600 ราคาธันวา67นะครับย้ำนะ แต่ซื้อมา จากในแอปส้มกับแอปฟ้าเนี่ยตัวนี้เนี่ยซื้อจากแอปฟ้านะครับ 16,700 กว่าบาทนะครับส่วนสีดำเนี่ยมาจากแอปส้มนะครับ 16,300 กว่าบาทหักส่วนลดแล้วนะครับผมก็มองว่ามันคุ้มค่านะครับคุ้มค่า ไม่ต้องเสียเวลาขับรถไปถึงตัวจังหวัดเพื่อไปซื้อ iPhone เพราะว่าถ้าไปถึงตัวจังหวัดเนี่ย ก็ไม่ได้เสียแค่ค่าโทรศัพท์ครับต้อง อย่างอื่นอีกเริ่มจากค่าน้ำมันเลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่จะ กำลังมองหา iPhone 13 นะครับ และตัดสินใจไม่ได้เพราะตอนนี้มี2สีว่าเราจะเอา สีขาวหรือสีดำดีนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูพิจารณานะ ว่าขาวหรือดำ อันไหนที่เราชอบนะครับ ส่วนตัวผมก็ ไม่ได้ใช้ iPhone นะครับ ลูกสาวกับลูกชายเด็กนะครับเป็นธรรมดาก็ตามกระแสนิยมนะผมก็คิดว่ามันก็ ไม่ได้สูงราคาไม่ได้สูงที่เหมือนกับว่ามันจะเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะเลือกสีขาวหรือสีดำนะครับสวยทั้งสองสีครับ สวย iPhone ทำเขาเรียกว่า เนี่ยครับสีค่อนข้างจะโอเคนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ